ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการมองจีนหลากมุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากมุมหลายมิตินะคะ ช่วงท้ายของรายการวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความสำเร็จของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาด หรือที่เรียกกันว่าพลังงานสีเขียวที่สำคัญของจีนค่ะ ท่ามกลางปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่นับวันจะมีแต่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจีนก็ได้วางมาตรการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการผลักดันการใช้พลังงานสะอาดในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์จึงเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญค่ะที่รัฐบาลจีนจัดวางให้เป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาดของประเทศโดยเฉพาะการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าปัจจุบันนี้ซินเจียงอุยกูร์นั้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึง 162 ล้านกิโลวัตต์นะคะ โดยมากกว่า 80 ล้านกิโลวัตต์เนี่ยเป็นไฟฟ้าที่มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาดค่ะ ซึ่งนับได้ว่าซินเจียงอุยกูร์ก้าวหน้าไปอย่างมากทีเดียวจีนต้องเร่งพัฒนาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้า อย่างเช่นหอกังหันลมที่ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้น โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เมตร สูงตั้งแต่ 110 ถึง 140 เมตร จนตอนนี้นะคะสามารถผลิตกำลังไฟฟ้าได้มากถึง 6 เมกะวัตต์ จากเดิมที่มีขนาดเล็กและมีกำลังผลิตได้เพียง 1.5 เมกะวัตต์เท่านั้นนอกจากนี้ค่ะซินเจียงอุยกูร์ยังวางสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะคะที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นที่อื่นๆได้มากถึง 25 ล้านกิโลวัตต์ และก็กำลังจะเพิ่มเป็น 33 ล้านกิโลวัตต์ในอนาคตค่ะ ทุกภาคอุตสาหกรรมในเขตนี้นะคะใช้ไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานสะอาดแบบ 100% มาตั้งแต่ปี 2566 ค่ะ ขณะที่นับวันการขายไฟฟ้าที่มาจากพลังงานสีเขียวของซินเจียงอุยกูร์ก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ นับได้ว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่น่ายกย่องของจีนในแผนพัฒนาซินเจียงอุยกูร์นะคะ นอกจากนี้แล้วซินเจียงอุยกูร์ก็ยังมีอีกหลายแง่มุมค่ะที่รอให้คนต่างชาติ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงคนไทยด้วย เข้าไปค้นหาแล้วก็ทำความรู้จักโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการมองจีนหลากมุมแล้วนะคะ ดิฉันวัชรินทร์ เศรษฐกุดันและทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ พบกับรายการนี้ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลา 10:30 น.สวัสดีค่ะ